สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการสบายๆหลังข่าวค่ะคุยสบายๆด้านศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมและบันเทิงแบบสบายๆเลยนะคะกับดิฉันสิรินรัตน์จันทมาศค่ะวันนี้พบกันนะคะชวนคนที่ชอบเที่ยวมาเที่ยวกันค่ะคุณผู้ฟังที่ชอบไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆอาจจะเป็นเมืองรองก็ได้นะคะวันนี้มีข่าวดีมาบอกคุณผู้ฟังอีกแล้วเพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้สองชุมชนท่องเที่ยวของไทยเราก็คือสุโขทัยกับกำแพงเพชรนะคะเขาไปคว้าสองรางวัลระดับสากลนะคะก็คือ พี เอ ที เอ Gold Award สองพันยี่สิบสี่ สาขารางวัลด้านมรดกทางวัฒนธรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือโดยธรรมชาตินะคะและสาขารางวัลด้านวัฒนธรรมการแสดงท้องถิ่นและทัศนศิลป์วันนี้ค่ะรายการก็เลยจะมาชวนคุณผู้ฟังไปพูดคุยเรื่องนี้กันนะคะอะไรที่ทำให้สองชุมชนท่องเที่ยวของไทยคว้ารางวัลมาได้เราจะได้ไปพูดคุยกับดร.ชุมพล มุสิกานนท์รองผู้อำนวยการองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนกันค่ะเดี๋ยวสักครู่เราจะได้ไปเที่ยวกันนะคะในสองชุมชนนี้มีอะไรที่พิเศษบ้างนะคะแต่ก่อนอื่นฝากบอกท่านผู้ฟังก่อนค่ะรายการสบายๆหลังข่าวมอบชุดเป็นกล่องบรรจุอาหารจากธนาคารออมสินให้หนึ่งรางวัลนะคะกับกิจกรรมพิเศษในวันนี้ค่ะโดยคุณผู้ฟังส่งจดหมายมาเที่ยวรายการสบายๆหลังข่าวตามที่อยู่ หนึ่งหนึ่งเก้าทับสามแปดศูนย์ ซอยสงประภา ยี่สิบสอง แขวงสีกัน เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ค่ะ หรือแสดงความคิดเห็นใน YouTube รายการสบายๆหลังข่าวย้อนหลัง ค้นหาช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วทางรายการจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์ถัดไปค่ะ ส่วนผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาได้แก่ คุณดวงกมลชมชื่นจากจังหวัดกาญจนบุรี ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยค่ะ เราจะได้ไปติดตามชุมชนท่องเที่ยวจากสุโขทัยกับกำแพงเพชรนะคะ
คุยสบายสบายด้านศิลปะ วัฒนธรรม วรรณกรรม บันเทิง ในสบายสบายหลังข่าว
ค่ะคุณผู้ฟังคะมาถึงช่วงที่สองนะคะอย่างที่เราได้เกริ่นกันเอาไว้นะคะติดตามชุมชนท่องเที่ยวจากสุโขทัยและกำแพงเพชรค่ะที่ล่าสุดทั้งสองชุมชนเนี่ยไปคว้ารางวัลระดับสากลมานะคะพูดคุยกับดร.ชุมพล มุสิกานนท์ค่ะรองผู้อำนวยการองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนนะคะอาจารย์พร้อมอยู่ในสายแล้วนะคะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณศิริรัตน์ครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยค่ะอาจารย์คงจะต้องไปทราบถึงที่มาที่ไปก่อนที่จะได้รับรางวัลกันเนี่ยนะคะชุมชนท่องเที่ยวสุโขทัยกำแพงเพชรคว้ารางวัลเนี่ยก็คือ
ครับ
พี เอ ที เอ Gold Award สองพันยี่สิบสี่ อยากจะทราบความเป็นมาเป็นไปหน่อยค่ะอาจารย์ว่าได้รับรางวัลอะไรบ้างอะค่ะ
อืม ครับผมได้ครับ รางวัล พาต้าโกลบอร์ดในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มันสืบเนื่องมาจากการที่หน่วยงานอปท.หรือชื่อเต็มว่าองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน เข้าไปพัฒนาพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวชุมชนนะครับ โดยเรายึดการทำงานแบบมีส่วนร่วมหรือ co-creation เนี่ยนะครับ ส่งผลให้ชุมชนที่ได้รับรางวัลทั้งสองแห่งคือที่อำเภอเมืองเมืองเก่าแล้วก็ที่ชุมชนไตรตรึงเนี่ยครับที่กำแพงเพชรเนี่ยมีความโดดเด่นและมีเสน่ห์ทางด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมครับ โดยเฉพาะเนี่ยเรามีการยกระดับของการท่องเที่ยวโดยชุมชน
ค่ะ
โดยเอามาตรฐานที่เรา เอ่อ ได้กำหนดขึ้นโดยอาศัยอ้างอิงกับเรื่องของมาตรฐานการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนสากลนะครับ ไอ้ตัวนี้เราเรียกว่าเป็น ซี บี ที Community Based Tourism Thailand นะครับ แล้วก็บวกเข้าไปด้วยการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์นะครับ
ค่ะ
ก็ส่งผลให้ทั้งสองชุมชนเนี่ย เอ่อ มีความโดดเด่น แล้วก็มีเรื่องเล่าที่สามารถนำ เอ่อ สู่การเข้าชิงรางวัล พาต้าโกอวอร์ด ได้นะครับ ซึ่งอปท.ได้ดำเนินการคัดสรรชุมชนท่องเที่ยวในพื้นที่พิเศษของเราเนี่ยส่งเข้าประกวดในรางวัลนี้มา ห้า ปีมาแล้วครับ แล้วก็ยังคงเดินหน้าพัฒนาพื้นที่ชุมชน แหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่พิเศษ เพื่อขยายผลต่อการเป็นต้นแบบการพัฒนาพื้นที่เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนต่อไปด้วยครับ
ค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปที่เราได้รับรางวัลนะคะ แล้ว
ครับ
ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปดูชุมชนเก่า
ครับ
สุโขทัย จังหวัดสุโขทัย และอีกชุมชนหนึ่งนะคะ ก็คือชุมชนไตรตรึง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะอาจารย์
ครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอย่างไรบ้าง มันมีเอกลักษณ์อะไรเสน่ห์อยู่ตรงไหน เอ่อ ถึงได้คว้ารางวัลดังกล่าวนะคะอาจารย์
อ่า ครับ คือเอาอันแรกก่อนนะครับ ชุมชนเมืองเก่าสุโขทัยเนี่ย อันนี้อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ เป็นชุมชนที่อยู่บริเวณโดยรอบอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับ ท่านผู้ฟังคงเคยไปเที่ยวกันนะ ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้คนที่ไปเที่ยวชุมชนเมืองเก่าสุโขทัยเนี่ย จะได้ไปสัมผัสเรียนรู้ตำนานของการเป็นราชธานีเก่าแก่ของประเทศไทยนะครับ มีปราชญ์ท้องถิ่นก็จะได้รับความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ วิถีชีวิตศิลปะและภูมิปัญญาที่มีการสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น โดยเฉพาะที่สำคัญก็คือว่ามีเรื่องราวของสังคโลกครับซึ่งเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญในอดีตเนี่ย
อ่าใช่ ค่ะ
เขาก็มีคุณค่าทั้งด้านของความงามทางด้านของเศรษฐกิจและศิลปวัฒนธรรม เป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นที่จะเรียกว่าเป็น เป็น จี ไอ ก็ได้มั้งครับ เป็นสินค้าที่มีอัตลักษณ์แหละ
ค่ะ
แล้วก็ในอดีตนะสังคโลกดั้งเดิมเนี่ยมันถูกขุดค้นและส่งขายออกไปนอกพื้นที่จำนวนมาก อันนี้เป็นการถือเป็นความเสียหายเลยล่ะ ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยมีการผลิตขึ้นใหม่ครับ
ค่ะ
โดยการเลียนแบบ การผลิตสังคโลกดั้งเดิมเลย ซึ่งก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ
ค่ะ
เวลาผ่านไปเป็นพันปีเนี่ยยุคสมัยเปลี่ยน
อืม
ความต้องการแบบดั้งเดิมเนี่ยมันก็ซ้ำๆอยู่
อ่ะก็ต้องเปลี่ยนด้วย <laughs> ค่ะ
ใช่ครับอาดีมานเดิมเนี่ยลดลงไม่สามารถตอบสนองความต้องการของของผู้ซื้อหรือนักท่องเที่ยวได้ละปัญหาเหล่านี้นะครับต้องได้รับการแก้ไขด้วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็มีการทำกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เสริมเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการ
ค่ะ
สร้างมูลค่าเพิ่มมูลค่าให้กับทุนทางวัฒนธรรมด้วยอาศัยหลักความคิดสร้างสรรค์เข้าไปอพทเนี่ยเข้าไปบูรณาการความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำในชุมชนแล้วก็ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนเมืองเก่าสุโขทัยครับ
ค่ะ
ส่งผลให้จังหวัดสุโขทัยได้รับการประกาศเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้านของยูเนสโกมาแล้วนะครับอีกประการหนึ่งที่อยากจะเล่าก็คือว่าคนที่มาเที่ยวชุมชนเมืองเก่าสุโขทัยเนี่ยนะครับมีมีที่พักแบบอ่าจะเรียกว่ามันใหญ่กว่าโฮมสเตย์ขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นเป็นรีสอร์ทขนาดเล็กนะครับแต่ว่า
ค่ะ
เขามีมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยหรือที่เรียกว่าชานะครับในช่วงโควิดคุณคุ้นชินกันดีครับ
อืม ค่ะ อ๋อใช่ใช่ตอนนั้นนะเขา เอส
อ่า
เอช เอ ใช่ไหมคะอาจารย์ที่ตอนนั้นททททำค่ะ
ใช่แล้วครับผมอ่าและอีกอย่างหนึ่งคือเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมมาโดดเด่นในพื้นที่ชุมชนที่เมืองเก่าสุโขทัยนี่ก็คือภาษาถิ่นนะครับหรือสุโขทัยอะไรประมาณนี้นะ
อืม อ่า <laughs> ถ้าคนถ้าคนท้องถิ่นเอ่อเขาก็อาจจะชินแต่พวกเราพอไปปุ๊บได้ฟังแล้วจะรู้สึกนะ <laughs> ว่าเออภาษาถิ่นของเขา
ฟัง ฟังฟังยากเหมือนกันครับฟังยากเหมือนกัน
ใช่ไหมอันนี้อันนี้ดิฉันเป็นคนแพร่นะใกล้ๆสุโขทัยเลย
ครับ
<laughs> ฟังยาก
อ๋อจังหวัดแพร่จังหวัดแพร่
จังหวัดแพร่เจ้า
อืมครับ
<laughs> ค่ะ
นี้นอกนั้นก็ยังมีเมนูอาหารถิ่นนะครับเช่น
ค่ะ
แกงไข่น้ำขนมสี่ถ้วยนะครับ
อ่า
การเดินทางท่องเที่ยวด้วยรถท้องถิ่นสุดคลาสสิกที่เรียกว่ารถคอกหมูเป็นต้นอันนี้นะครับก็ขออนุญาตเล่าโดยสังเขปสำหรับชุมชนเมืองเก่าสุโขทัยส่วนอีกชุมชนหนึ่งชื่ออาจจะไม่คุ้นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชื่ออาจ
อันนี้ดิฉันยอมรับเลยว่า
ใช่ไหม
คือตอนแรกเนี่ยนะคุณผู้ฟังอ่านเนี่ย เอ๊ะ ฉันจะอ่านถูกหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าเราไม่ค่อยคุ้นไม่ค่อยได้อ่าน ชุมชนไตรตรึงเตยยังคิดว่าอ่านถูกหรือเปล่าคะอาจารย์
อ่า อ่า ถูกครับถูกครับ
<laughs> โอเค ค่ะ
ชุมชนไตรตรึงตรึงมีสรศรีกรันเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเขาเป็นชุมชนโบราณมีความเป็นมาตั้งแต่ครั้งสุโขทัยเป็นราชธานีละ
ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจมากๆคือวัฒนธรรมเอกลักษณ์ขนบธรรมเนียมประเพณีวิถีชีวิตของเขาครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงระบำกอไก่ซึ่งมันทำให้ได้รับรางวัลพาต้าในคราวนี้นั่นแหละนะครับระบำกอไก่จะมีลักษณะการใช้ภาษาที่โดดเด่นเล่นคำอักษรตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกครับ
ค่ะ
เนื้อหาของ คำร้องจะเป็นไปในเชิงเกี่ยวพาราสีแสดงถึงไหวพริบของผู้ร้องโต้ตอบกันก็คือมีการด้นนะครับจะคล้ายๆกับกระลำตัดนั่นแหละแต่ว่าหลักๆก็คือใช้อักษรตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกมาเป็นตัวนำฮะ
ค่ะ
ก็มีการใช้โวหารเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยโดยสะท้อนถึงวิถีชีวิตของคนไทยในสมัยนั้นนะครับทีนี้อีกอย่างหนึ่งซึ่งมีเสน่ห์มากๆเลยคืออาหารอาหารพื้นถิ่นนะครับก็มีขนมหูควาย
ฮะ
ชื่อฟังดู เขาเรียกขนมหูควายบัฟฟาโลเนี่ยครับนะนั่นเป็นขนมขบเคี้ยวแต่ฝรั่งเรียกว่า
<laughs> แล้วมันยังไงลักษณะมันคล้ายกับหูควายเหรอคะอาจารย์เออจริงๆมันชื่อนี้นะคะครูฟังจะบอกหูกระบือก็ไม่ได้นะต้องเรียกให้ถูกเดี๋ยวชาวบ้านไม่รู้จัก
เออ ใช่เขาเรียกกันอย่างนั้นจริงๆครับ อืมอืมแล้วอีกอันหนึ่งคือที่แปลกมากผมก็ยังพยายามหาที่มาที่ไปอยู่นะครับคือแกงมัสมั่นกล้วยไข่ทานกับโรตีครับเอ๊ะ
ค่ะ โอ
มันมีมุสลิมไปอยู่ที่นั่นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยทำไมมีการ
้ มัสมั่นนะจะต้องคิดถึงภาคใต้นะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ใช่แต่เนี่ยอยู่ที่ไตรตรึงครับก็แสดงว่าเขาได้รับอิทธิพลจากทางทาง มุสลิมมาพอสมควรเลยนะเนี่ยเรื่องทางด้านอาหารนะจะเป็นเรื่องของเพราะว่าการค้าขายกันมาในอดีตหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ
ค่ะ แต่เขาเป็นกล้วยไข่ไงคะอาจารย์เพราะว่าด้วยจังหวัดกำแพงเพชรอะเนาะก็ดังเรื่องของกล้วยนะคะอาจารย์
ใช่ อ่า ถูกต้องกล้วยไข่ครับยังไงก็กำแพงเพชรต้องกล้วยไข่ครับ
ค่ะกายศาสตร์ด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์ถ้าเตยจำไม่ผิด
อ่า ด้วยด้วยใช่ใช่ใช่
<laughs> ต้องทานกับกล้วยไข่ไงมันต้องคู่กัน
นั่นน่ะ อันนี้คุณเตยอีกอย่างหนึ่งนะคุณเตยจะต้องเซอร์ไพรส์มากเลยคือเขาเรียกว่าน้ำพริกกำแพงพัง
ค่ะ อือหือ
เออ
น้ำพริกกำแพงพังนี่กินน่าจะเผ็ดมากนะพังกำแพงได้เลยคิดว่า
อืม <laughs>
<laughs> ตีต่าง
ตอนแรกผมนึกนึกอย่างนั้นเหมือนกันตอนแรกที่ได้ยินชื่อของเขานะแต่ปรากฏว่าที่เขามีชื่อแบบนี้นะครับเป็นเพราะว่าคือจริงๆเป็นน้ำคล้ายๆน้ำพริกปลาย่างนั่นแหละนะครับแต่ว่าความพิเศษอยู่ที่การใช้วัตถุดิบพื้นบ้านนำมาเป็นส่วนประกอบของอาหารแล้วก็วิธีการรับประทานของเขาเนี่ยมีเสน่ห์มากเลยนะครับเนี่ยเป็นที่มาของชื่อกำแพงพังเพราะว่าตอนที่เรารับประทานเนี่ยต้องค่อยๆเขี่ยน้ำพริกลงมาผสมกับน้ำปลาทีละน้อยให้พอรับประทาน
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
เปรียบเสมือนการพังกำแพงลงมาของน้ำพริกนะครับอันเนี้ยเออ
อ๋อ ทีละนิด ทีละนิดอ่าให้มันพังลงมาที่ข้าวอะนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าที่มาน้ำพริกกำแพงพังเดี๋ยววันหลังต้องไปกินละที่พูดมาทั้งหมดนี้ยังไม่ได้กินน้ำพริกกำแพงพังแกงมัสมั่น <laughs> แกงมัสมั่นกล้วยยังไม่ได้กิน
ครับ กล้วยไข่กับโรตีเนี่ยอันนี้น่าสนใจครับ
คือ ไม่เคย ไม่เคย ค่ะนี่อันนี้คืออาหารการกินของกำแพงเพชรคือต้องกินที่ที่ชุมชนไตรตรึงเลยเหรอคะอาจารย์หรือว่าตอนนี้ก็คือโดยทั่วไปละ
มีหลายที่เหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้แบบอะไรที่มันเป็นจริงแท้แน่นอนก็เชิญที่ไตรตรึงนะครับ
ค่ะมันเริ่มตั้งแต่ระบำกอไก่แล้วค่ะผู้ฟังคืองงไปพร้อมกันนะคะแต่ว่ายังดีหน่อยยุคโซเชียลนะคะอาจารย์สามารถที่จะ search ดูได้อ๋อมันมีที่มาที่ไปนะเนี่ยระบำกอไก่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับแล้วถ้าอยากไปสัมผัสกับกับการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยอันนี้เอ่อแนะนำว่าต้องต้องจองไปก่อนนะครับเพราะว่าเขาจะไม่มีให้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไปใช้บริการได้ทุกวัน
อ้าวเหรอคะ
เพราะว่าการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยคือชุมชนเนี่ยเขามีอาชีพประจำของเขาอาจจะเป็นเกษตรกรรมอาจจะเป็นชาวสวนอาจจะทำงานราชการหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเป็นเป็นเป็นอาชีพเสริมของเขาเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
วัตถุประสงค์ของการท่องเที่ยวโดยชุมชนเราไม่ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเพื่อไปเอาใจนักท่องเที่ยวมันจะทำให้เสียอัตลักษณ์นะครับแล้วก็เกิดความเสื่อมถอยทางด้านวัฒนธรรมพื้นถิ่นครับ
ค่ะ ค่ะ อ่านี่เห็นด้วยเลยนะคะพอเราฟังมาถึงตรงนี้แล้วอาจารย์รางวัล พาต้าโกอวอร์ด สองพัน ยี่สิบสี่ รางวัลที่เขามอบให้เราเนี่ยเขาพิจารณาจากอะไรบ้างอะคะ
รางวัลพาต้าเนี่ยจะมีหนึ่งทางด้านวัฒนธรรมนะครับวัฒนธรรมก็เป็นเรื่องของการแสดงท้องถิ่นดั้งเดิมและทัศนศิลป์
ค่ะ
และอีกประเภทหนึ่งคือทางด้านมรดกก็คือมรดกทางวัฒนธรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือจะเป็นมรดกโดยธรรมชาติก็ได้นะครับ
ค่ะ
ในเกณฑ์การพิจารณาเขาก็จะดูถึงเรื่องของหนึ่งการอนุรักษ์สองการพัฒนาสามความมีอัตลักษณ์ของโครงการที่ส่งเข้าประกวดนะครับอีกประการหนึ่งคือผลกระทบที่มีต่อชุมชนท้องถิ่นแล้วก็สุดท้ายคือประสิทธิผลของโครงการเนี่ยไอ้คำว่าประสิทธิผลของโครงการผมขออนุญาตขยายความนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะอาจารย์ค่ะ
ในที่นี้เนี่ยคืออปทเรายึดหลักในการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ยคือมันต้องโตไปทั้งสามมิติพร้อมๆกันนั่นคือเรื่องของสังคมเศรษฐกิจแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับไม่งั้นมันจะไม่ยั่งยืนทีนี้ผลกระทบและผลลัพธ์ของโครงการที่ที่เราส่งเข้าประกวดแล้วไม่ค่อยพลาดพาต้าคือว่าเนื่องจากว่าเราเรามองทั้งสามมิติไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับผลกระทบของโครงการแล้วคือว่าไม่ใช่ว่าดีด้านเดียวแต่ไปส่งผลทางด้านเชิงลบกับอีกด้านหนึ่งอะไรเงี้ยเช่นแบบเอาเศรษฐกิจดีขึ้นแต่ว่าสังคมแย่ลงคือเอ่อมีความแตกแยกมีความแข่งแย่งนักท่องเที่ยวกันมีความทะเลาะเบาะแว้งแย่งผลประโยชน์กันอะไรแบบนี้อันนี้ถือว่าผลกระทบหรือประสิทธิผลของโครงการมันก็อาจจะได้คะแนนไม่ดีละถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะอันนี้คือในส่วนของที่เขาได้พิจารณาไปแล้วที่ผ่านมาเคยมีชุมชนของไทยบ้างไหมคะอาจารย์ที่ที่ได้รับรางวัลมาก่อนนะคะ
โอ้เอาอย่างนี้คือททท.หรือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็ส่งเข้าประกวดแล้วได้รางวัลมาเยอะนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตยกตัวอย่างของของอปท.ที่ส่งเข้าประกวดแล้วกันนะครับเอาตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยเราส่งวิสาหกิจกลุ่มโฮมสเตย์บ้านนาต้นจันทร์ที่สุโขทัยอันนี้ได้รับรางวัลประเภทอนุรักษ์ภูมิปัญญานะครับ พอมาหกสามเนี่ยนะครับมีจังหวัดน่านนะครับ
อืม ค่ะ
เรื่องของแบรนด์สินค้าที่ชื่อว่าน่านเนื้อเจ้าเนี่ยน่านเนื้อเจ้าเนี่ยนะครับ
อืม นั่นเนอะเจ้า
จ้าโอ้โหใช่แล้วมันต้องมันต้องออกเสียงแบบนั้นเลย
<laughs> ไม่ได้สิเดี๋ยวเสียชื่อคนเหนือหมด
เออ เออเราอยู่ติดกันนะแพร่กับน่านเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะบ้านบ้านใกล้กันค่ะ
อ่าก็ได้รับรางวัลด้านความคิดริเริ่มการพัฒนาบทบาทของสตรีนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ในปีเดียวกันเนี่ยที่น่านได้รับรางวัลเอ่อประเภทความริเริ่มการพัฒนาบทบาทของเยาวชนหรือ ดัสตาน่าน Youth Club นะอันนี้อปท.เป็นผู้ไปยุยงส่งเสริมให้เขามารวมกันแล้วก็ทำกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ
<chuckles> ค่ะ
ปีหกสี่ก็มีหลักสูตรเอ่อ ซี บี ที Integrate ด้านพัฒนาศักยภาพของมนุษย์นะครับ Community Based Tourism Integrated นี่แหละนะครับสองห้าหกห้าครับชุมชนบ้านโคกเมืองจังหวัดบุรีรัมย์อันนี้ด้านได้รับพาต้าด้านมรดกแล้วก็ปีหกหก ย้อนกลับไปเกือบจะล่าสุดนี่เองคือ
ค่ะ
ชุมชนย่านเมืองเก่าที่เพชรบุรีครับได้รับรางวัลพาต้าทางด้านวัฒนธรรมนะ
อ่า ค่ะ แล้วก็มาปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
นะคะ ฟังอาจารย์ดูในสุโขทัยนี่ย้อนกลับไปเหมือนกันนะ <laughs> ครั้งก่อนก็สุโขทัยนะ รอบนี้ก็สุโขทัยได้มาล่าสุด
โอ้สุโขทัยได้รางวัลเยอะมากครับแบบถ้ารางวัลระดับ
ค่ะ
international เลยเนี่ยสี่มงกุฎเข้าไปแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเมืองมรดกโลกใช่ไหมครับเมืองไออุทยานประวัติศาสตร์เป็นเรื่องของเอ่อเมืองสร้างสรรค์ทางด้านเอ่อ
ค่ะ
craft and folk art แล้วก็เป็นเมืองแห่งการเรียนรู้นะครับโอ้โหมงลงทั้งสี่มงแล้ว
ค่ะ อ่า เพราะว่าความเป็นมรดกวัฒนธรรมที่คือชัดมากนะคะอาจารย์สำหรับสุโขทัยนะ
ครับ
ทีนี้ถ้าดูการที่ชุมชนท่องเที่ยวของไทยอ่ะคว้ารางวัลระดับสากลมันสะท้อนอะไรได้บ้างคะอาจารย์
ครับผม
และมันสร้างคุณค่าแก่ชุมชนได้อย่างไรบ้างอะคะ
อ่าคือขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับรางวัลและมาตรฐานที่ได้รับมาเนี่ยทั้งในระดับประเทศและระดับสากลเนี่ยมันไม่ใช่แค่เพียงเป็นเครื่องหมายการันตีถึงคุณภาพมาตรฐานหรือสร้างชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักเท่านั้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นคือมันสะท้อนให้เห็นถึงกระบวนการพัฒนาชุมชนไปสู่มาตรฐานนะครับโดยมีขั้นตอนตั้งแต่ว่าเอ่ออปทก็เป็นหน่วยงานเล็กๆหน่วยงานหนึ่งที่เข้าไปร่วมคิดร่วมวางแผนกับชุมชนนะครับแล้วก็ไปช่วยเขาค้นหาของดีในชุมชนอันนี้บางทีเนี่ยคนในเนี่ยมองไม่ออกเขาอยู่กับสิ่งนั้นตั้งแต่เกิดมาเขาไม่รู้สึกว่ามันดีมันเด่นเลยสักเท่าไหร่อ่ะแต่เราเป็นคนนอกเขาไปมองไปช่วยกันค้นหาของดีดึงศักยภาพประเมินศักยภาพแล้วก็ดึงพัฒนาศักยภาพของคนในชุมชนให้เขามีความเข้าใจเรื่องของการต้อนรับนักท่องเที่ยวจัดทำแผนพัฒนาร่วมกับชุมชนนะครับแล้วก็มีการเพิ่มมูลค่าของทรัพยากรท้องถิ่นผ่านกระบวนการออกแบบและประสบการณ์เรื่องเล่าอะไรพวกนี้นะครับรวมทั้งเรามีกระบวนการทดสอบสินค้าหรือ
ค่ะ ค่ะ
Product นะครับแล้วก็มีการทดสอบการให้บริการกับนักท่องเที่ยวแล้วมีแล้วก็มีการให้รางวัลแก่ชุมชนด้วยเป็นการให้กำลังใจไปด้วยตลอดเวลาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยที่
ค่ะ
ในตอนนี้กรอบใหญ่เลยกรอบใหญ่เลยที่อปทใช้เป็นหลักในการพัฒนาก็คือว่าเกณฑ์การพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกนะครับที่เรียกว่า Global Sustainable Tourism Criteria หรือ จี เอส ซี ซี ของสภาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกนั่นเองนะครับ
ค่ะนะคะอาจารย์พอเราได้รับรางวัลแบบนี้ก็ต้องเป็นที่สนอกสนใจนะคะอาจารย์จากคนไทยคนทั่วโลกมันจะมีผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ในอนาคตไหมพอเราได้รางวัลแบบนี้ค่ะอาจารย์แล้วก็
ครับ โอ้
จะรักษาอัตลักษณ์ของตนเองให้คงคุณค่าได้อย่างไรบ้างถ้าเช่นนั้น
เนี่ยอันนี้เป็นเป็นอะไรที่ถูกถามเยอะมากนะครับว่าพอมันได้รับรางวัลเยอะๆแล้วมันมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันได้อะไรอ่ะอันดับแรกเลยคือต้องเรียนว่ามันมีตัวเลขที่มันโชว์อยู่ครับว่าพอเอ่อปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้นะครับตัวเลขที่เกิดขึ้นจากการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยมันผมให้ตัวเลขตรงๆไปแล้วกันคือ ยี่สิบสองล้านสี่แสนหกหมื่นแปดสิบบาท
ค่ะ
เพิ่มขึ้นจากปีหกหกเนี่ยร้อยละ สามสิบ ห้าจุดเก้าสี่ ก็คือหรือจะเรียกว่า สามสิบหก ก็ได้นะครับอันนี้นำมาซึ่งความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของคนในชุมชนนะครับก็มีการพัฒนาสู่เศรษฐกิจที่ดีขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็
ค่ะ
ประโยชน์ทางด้านสังคมวัฒนธรรมอันนี้โดยย่อๆคือว่าเอ่อเมื่อคนในชุมชนเนี่ยนะครับเขาได้รับการ เชิดชูเกียรติเขาก็รู้สึกแล้วว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เขาเป็นในสิ่งที่เขาดำรงคงอยู่หรือว่าทำที่เขาสืบทอดต่อมาเนี่ยมันมีคุณค่ามันมีคนมองเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาเกิดความภูมิใจเขาเกิดการหวงแหนหรือเกิดความรักนะครับอ่าไม่ละทิ้งถิ่นฐานไปทำงานยังต่างจังหวัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ อาค่ะ
อ่าทีนี้ผลประโยชน์ทางด้านสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็เป็นผลประโยชน์ที่มาควบคู่ไปกับการพัฒนาเพราะว่าเราพยายามส่งเสริมให้ใช้วัสดุอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยครับที่มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วตอนนี้เนี่ยมีการเอาเรื่องของการคำนวณคาร์บอนเครดิตเนี่ยเข้ามาปรับใช้แล้วด้วยนะครับทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่คุณเตยถามไว้คือว่าจะยังคงรักษาอัตลักษณ์เอาไว้ได้อย่างไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ่าทีนี้ชุมชนเนี่ยจะยังคงรักษาอัตลักษณ์ของตนเองให้คงคุณค่าผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมโดยที่เรามีการไปจัดทำแผนแม่บททางที่โดยชุมชนให้กับเขานะครับไอตัว community based tourism planning ที่เราทำไว้เนี่ยนะครับโดยที่ในแผนเนี่ยจะเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าทิศทางการพัฒนาการท่องเที่ยวตามบริบทและความต้องการของท้องถิ่นนั้นๆนะครับคือไม่ใช่เราเขียนเองตอนเราเขียนแผนเนี่ยเรารับฟังเราให้ชุมชนเนี่ยมาร่วมกันคิดแล้วก็ร่วมกันวางแผนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันมาจากตัวเขาเองเนี่ยนะครับมันก็น่าจะได้รับความร่วมมือในการนำไปปฏิบัติได้ดีกว่าแผนที่ถูกวางหรือถูกเขียนมาจากกำหนดมาจากส่วนกลางและแน่นอนซึ่งในแผนอันนี้เรามีสิ่งที่เราคำนึงถึงเป็นประเด็นสำคัญมากๆนั่นคือการต้องส่งเสริมและทำรงเอาไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของ
ค่ะ
ความเป็นตัวตนของชุมชนนั้นๆนะครับซึ่งมันจะมีบริบทที่ไม่เหมือนกันนะคุณเตยอย่างเราไปทำลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็ต้องโชว์เรื่องโนราใช่ไหม
ค่ะ
โชว์เรื่องของการรับประทานแบบอาหารพื้นถิ่นเป็นเรื่องของปลากระพงสามน้ำอะไรแบบนี้ไข่กุ้งไข่ครอบอะไรก็ก็จะมีบริบทจะมีอัตลักษณ์พื้นถิ่นที่ไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ แตกต่างกันไปนะคะ เอาละค่ะ ยังไงซะต่อไปอนาคตเนี่ยเราคงจะต้องติดตามกันต่อว่าจะมีชุมชนไหนบ้างนะคะ
ครับ
ที่จะไปสู่ระดับสากลมากขึ้น วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะอาจารย์ชุมพลคะ
ครับผม ครับครับผมยินดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ดร.ชุมพล มุสิกานนท์นะคะ ท่านรองผู้อำนวยการ องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชนนั่นเองนะคะ ก็นับเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะ ผู้ฟัง พี่น้องชาวสุโขทัย ชาวกำแพงเพชรด้วยนะคะ ที่ตอกย้ำความสำเร็จจากความมุ่งมั่น ต่อการพัฒนาพื้นที่แหล่งท่องเที่ยว และยกระดับมาตรฐานชุมชนท่องเที่ยวไปสู่สากลจนสำเร็จนะคะ อ่ะ ส่วนทิ้งท้ายกันซะหน่อยนะคะ อย่าลืมนะคะ สำหรับใครที่ต้องการร่วมสนุกในรายการสบายๆหลังข่าวเรายังคงมอบชุดกล่องบรรจุอาหารจากธนาคารออมสินให้คุณหนึ่งรางวัลค่ะ ง่ายๆเลยกติกาส่งจดหมายมาที่รายการสบายๆหลังข่าว ส่งมาที่ที่อยู่ ห หนึ่งหนึ่งเก้าทับสามแปดศูนย์ ซอยสงประภา ยี่สิบสอง แขวงสีกัน เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ค่ะ หรือแสดงความคิดเห็นใน YouTube รายการสบายๆหลังข่าวย้อนหลัง โดยคุณค้นหาช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน เล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วทางรายการจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์ถัดไปค่ะ ส่วนผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาได้แก่คุณดวงกมลชมชื่นจากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ รายการสบายๆหลังข่าว ลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วพบกันใหม่